แม่นบ่อุ้ย เข่าจริงๆนี้ได้
ห้าตัว
ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมเนาะก็พื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวเบลอีสานกสิพาพ่อแม่พี่น้องมา ยามรอบคือเก่าแล้วครับผมรอบสิ่งรอบหมานเฮาครับผมเนาะมาเบิ่งว่าเช้าเนี่ยเฮาสิหมานบ่กับบรรยากาศ ช่วงนี้ครับประมาณหกโมงเช้าครับผมเริ่มมีขี้ฟ้ามาอีกแล้วพี่น้อง ฝนก็ ตกมาซุมื้อแล้วครับผมตกมาแต่ว่าบ่ทันได้แห้งปานใดครับผมตกช่วงบ่ายๆครับผมเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาเพื่อนมา ยามรอบครับผมว่าเช้านี้ครับผมพี่น้องเฮาสิหมานบ่เดี๋ยวไปลุ้นไปยามนำกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปยามครับผมว่า หลังแรกเฮาจะหมานบ่พี่น้อง หมู่บ้านเฮาก็ใส่ไว้นี่ละ เข้าสองมื้อติดแล้วครับอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิเข้าบ่ล่ะพี่น้อง อืม รอบเหมือนมีห้อยตุ่งๆออกมาอยู่ ไม่มันตุ่งเองคือว่ามันป่ามันเข้า อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นมายามกันครับผม ปลาเขาบ่พี่น้อง ปลาเขา ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม อืมจักตัว โอ้ย ปลาคอน้อยโอ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ยก็ว่าอยู่คือบวมๆ <laughs> หัวโปตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม เขาน้อยปลานิดหน่อยเขาขึ้นหายใจบ่ได้ตาย ปลาคอเข่าคู่หนึ่ง อ่ะไอ้เข่าคู่นี้เขาบ่เอานะครับผมเนาะเขาต้องปล่อยเขาก็คือ กฎของบาเบลนะครับผมเนาะบ่ฮอดหาขีดก็ต้องปล่อยครับผม แล้วก็ ปลาแม่ปลาคองก็ต้องปล่อย จอยพร้อมแล้วนี่เบิ่ง พี่น้อง ไป บ่เอา ตัวน้อยเนาะผมพี่น้อง เอาไปก็ซ้ำนั่นละเฮา เอาปลาใหญ่อย่างเดียวครับ อืม อืม ปล่อยพี่น้อง โอเคครับผมหลังแรกก็สองตัว เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่รอบกันครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูหลังที่สองกัน เมื่อวานก็ข่าวแม่ป่าคอกไปตัวหนึ่ง ว่าบ่ฮู้ว่าเช้านี้สิมีหยังปลาหยังเข้าวะ เบิ่งน้ำกันครับผม ปลาอะไรเข้าไหม หลังนี้อ่าหลังนี้ไม่เข้านะครับ มาเข้าเฮาก็ใส่ไว้คือเก่าครับผม นะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ว่าหลังนี้เขาสิเข้าบ่ เมื่อวานนี่ก็มีปลาเข้าไป สองตัวผม แต่ว่าดากรอบก็เป็นตุงๆขึ้นจังซี่ <laughs> มันเป็นเอง น้ำลงเร็วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่าปลาสิเข้าบ่ แม่นปลาเข้าบ่เดี๋ยวยกเบิ่งก่อนครับผม อื้อพี่น้องปลาเข้าอีหลี ตัวตัวนึงแหละครับเห็นแวบๆแล้ว เห็นไหมล่ะตัวหนึ่ง อืม โอ้ หัวบาดเบิดอืม ตัวนี้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่ครับผม อย่าในปล่อยอยู่พี่น้อง บ่ใหญ่ครับผมเนาะเดี๋ยวเทมาก่อนหัวบาดไปเลย ตัวน้อยปลาน้อยเขาครับ ปลาน้อยเขาด้วยพี่น้อง หัวบาดเขาตะเวนด้วยนี่ตัวนี้ เดี๋ยวออกครับผม พี่น้อง มาผ่านเกณฑ์เขาครับ เนาะ มาผ่านเกณฑ์เขาก็ต้องปล่อยพี่น้องไปเออ ไปแล้วพุ่นตัวน้อยครับเอาครับผม เดี๋ยวใส่ขึ้นก่อนครับผม นะพี่น้องเดี๋ยวมาเบื้องหลังต่อมาครับผม ใส่ไปน้ำมูนี่ไอปลาผักเกษตร เข่าบ่ได้ครับผม หลังนี่มันน้ำบ่ขึ้นมันบ่เข่าปานใดครับผมเนาะ ก็ถ้าน้ำขึ้นนะเข่ามีตัวใหญ่ครับผม หลังนี้ เบิ่งแล้วคือสิ หลังบ่เปียกพี่น้อง เดี๋ยวห้องบ่เปิดแล้วครับผม คาดว่าปลาน่าจะบ่เข่านะครับผมเนาะหลังนี้ โอเคครับผมหลังนี้ปลาบ่เข่าครับผม เดี๋ยวห้องก็จะไปพุ่นเบิ่งฟังพูดพุ่นพี่น้อง หาพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ มาฮอดกะเบิ่ง รอบเหมือนมีรอยดันๆกระทุ้งกระทุ้งออกมาครับผม แม่นบ่ครับผมคือทรงปลาเขาแท้ น่าจะแม่นปลาเขานะครับผมเนาะหลังนี้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันว่าสิโตใหญ่บ่นะครับผม เดี๋ยวขั้นแรกเขาต้องเอาไม้ออกก่อน ไม้พวกไม้น้ำไว้ ตัวใหญ่ส่ำใด แม่นปลาเขาบ่ เบิ่งให้ใกล้มันพี่น้อง แม่นบ่บุนี่ ส่งที่ปลาเขา คือบ่แม่น บ่แม่นหรอวะครับ แม่นบ่อุ้ยเขาจริงๆอื้อหือพี่น้องตัวใหญ่ วานก็บ่แม่นครับผมเพราะน้ำรถมันเริ่มเอาเลยครับผมหลังฟังนี่ นะ มาแล้วผมไอ้ยักษ์ใหญ่ของเราอื้อหือเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไป อู้ ว่ามันสิบ่แม่นปลาเขาพี่น้องอื้อ อะ ตัวแรก ที่ผ่านเกณฑ์เขา มาแล้วครับผม ไอ้ยักษ์ของเราโอเคพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงน้ำกันครับผม มาแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาแล้วครับผม ตัวแรก โอ้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เพราะน้ำลดฝั่งนี้มันเริ่มเข่าครับผม น้ำคือขึ้นก็บ่ค่อยเข่าหรอกพี่น้อง <laughs> บ่เข่าโดนหรอกเดี๋ยวนี้ เข่าล่าสุดไปกับโตสองกิโล สองกิโลกว่าครับผมเนาะ บัดนี้ก็บ่เข่าเลยน้ำมันไหลบัดนี้น้ำลดมันจะเริ่มเข่าดีครับฝั่งนี้ โอเคพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ เนี่ย มาแล้วยักษ์ใหญ่ของเราโอเคพี่น้อง ใส่ถุงครับผม อ่า มาแล้วแต้มแรก ได้กระจัวจนรอบห้องสิเบิดแล้วครับผม <laughs> ลองกันล่ะพี่น้อง จัวสิได้ตัวใหญ่มื้อนี้น้ำลดลงหลาย ลดลงเร็วครับผมเพราะว่าเขาเปิดน้ำออกไหลแห้งครับ เดี๋ยวเขาสิเบิ่งฟังผลพี่น้องเบิ่งฟังผลกับเบิดแล้วผมรอบห้องเหลือบ่จักหลังครับผมสามหลัง โอเคพี่น้อง ผมขากลับมาแล้วก็มาเจอพี่เล็กพอดี วันนี้ได้
ห้าตัว
ห้าตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผมไอ้ใหญ่ๆกว่าเพื่อนเลยหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้ตัวหยาบมาเริ่มครับได้เป็นตัวผู้ เดี๋ยวก็ตัวรุ่นๆอีกสามตัว วันนี้น้ำลดลงเร็วครับผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ยังหมานเหมือนเดิมครับผม ตาก็มาหวานแห ตาวันนี้รอบยังไม่ได้ครับผมบาเบลก็เพิ่งได้ตัวเดียวแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายน้ำกันครับผม ปลานิลใช่ไหมตาโอ้ตัวตัวสวยอยู่ ครับผมพี่น้องฝนกับพุ่นละกำลังมืดมาช่วงแถวชายเขาพุ่นครับผมเนาะ ตั้งเขาขึ้นมาแล้วครับผมเหมือนจะตกแล้วครับผมเนาะแถวชายเขาโอเคพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาฮอดแนว หลังสุดท้ายแล้วแล้วครับผมแต่ว่าบาเบลลงมานี่รู้สึกว่า คือปลาเข่าได้พี่น้อง เนี่ยมันต่ำรอบเดียวไปเลยครับผมนี่ เปียกๆแตกๆพี่น้อง แต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับผมเนาะ รอบเบี้ยวดันไปเลยน้ำลดเขาดีครับผมซื้อนี่ น้ำไหลบ่ค่อยเข่าครับ เดินโดนเข่าขันน้ำท่วมพี่น้องแต่ว่าขันน้ำระดับเนี่ยแมนเลยล่ะฟังนี่ครับผม นะเดี๋ยวมาเบิ้ง แต้มที่สองของเฮานี่บอกหอยกินปลาอย่างนี้ มันสิตัวใหญ่ตัวน้อยซ้ำใดใส่ละปลา โอ้ยโคโลอยู่พี่น้อง อือ อือ ลำตัวใหญ่พี่น้องโอ้ อือ เดี๋ยวล่างบอกหอยออกกัน อือ มาแล้วอือเอา ตัวงามอยู่พี่น้องตัวนี้ อืมห้อยเขากัดปลานิล อือนะ แต้มที่ สองของเราอ่ะ ตัวนี้น่าจะผ่านเกณฑ์ครับผมเนาะ ตัวนี้จังไดกับผ่านนี่แหละครับผมเลยหาขีดดีแล้วครับผมเดี๋ยวเราสิเอาตัวนี้นะครับผมเนาะ พี่น้อง ตัวงามอยู่ วันนี้น้ำลดพี่น้อง คงได้สองแต้มนะครับ ปลาหน่อยเฮาบ่เอาอยู่แล้วเนาะตัวใดตัวน้อย เฮาเอาแต่ตัวสีไข่เนี่ย จังรุ่นนี้พี่น้อง หาขีดขึ้นครับผม มา หาขีดขึ้นก็ถือว่าผ่านเกณฑ์เขาครับ พี่น้อง ตัวเนี้ยใส่ได้อยู่ เดี๋ยวใส่ถุงครับผม เดี๋ยวไปชั่งปลาที่บ้านน้ำกันครับผม น้องตอนนี้เขากลับมาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวจะเรามาสั่งสั่งปลา ปลากระไรมาสองตัวที่ผ่านเกณฑ์ สามตัวตัวน้อยเขาปล่อยให้ผมก็เอา ที่ตัวพอใส่ได้ ได้มาสองตัว ตัวที่ผ่านเกณฑ์ ชั่งตัวใหญ่ก่อนครับผม ตัวใหญ่ของเรา หนักจากโลพี่น้อง อ่าตัวใหญ่ โลหกขีดครับผม ตัวใหญ่โลหกขีดครับพี่น้อง ใส่ได้เลยตัวใหญ่ โอเคต่อไปตัวที่ สองหอดหาขีดป่ะ อืมผ่านเกณฑ์อยู่พี่น้องหกขีดพอดีเลย <laughs> เลยว่าขีดหนึ่งพอดีผ่านเกณฑ์ครับผมบาบิกาลาว่ามันน่าจะใส่ได้ครับผมก็เลยแต่เอามาเนาะหกขีด อ่า สองตัว หกขีดปลาสองโลพอดีพี่น้อง โลหกสองโลหน่อยๆสองโล ปลาสองตัวสองโลสอง อืม สองตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวเท้าตัวหนึ่งครับผม มันหมานคือเก่าพี่น้องวันนี้บริสารขอลาไปก่อนครับผมกับปลาคอใหญ่สองตัวพี่น้องมันหมานครับผม